สวัสดีครับผม วันนี้ผมนะ ได้รับ body มาใหม่นะแล้วก็ จะมารีวิวนะ เป็น Max Speed Line สองจุดสอง นะฮะ ก็มีกระแสไปพักหนึ่งนะ Max Speed Line ทุกคนก็โอ้ happy บางคนบอกโอ้อยากได้เมื่อไหร่จะมานะ ตอนนี้ความพิถีพิถันกำลังจะเรียบร้อยนะฮะ ที่สำคัญบางคนก็ถามว่ามันจะติดซุ้มล้อไหม มันจะเล่นได้ไหมเลี้ยวได้ไหมวันนี้อย่าเยอะเลยฮะ วันนี้ผมจะทำให้ดูนะฮะว่ายังไงบ้าง ผมมีรถ เอ็ม เอส ที ฮะ ก็คือคันนี้นะ ใส่ล้อแม็กให้ดูทั้งสองแบบก็คือแบบปกตินี้เหมือนที่เราเล่นนะ สองจุดศูนย์ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ นี่คือแบบปกติ Offset เก้า และ Speed Line ฮะ นี่ตัวใหม่นะ สองจุดสอง Offset เจ็ด นะ เจ็ด กับ เก้า จะเท่าๆกัน เพราะว่าอันนี้แก้มมันบางหน้ายางมันบาง อันนี้มันเยอะนะ อาจจะงงก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวอธิบายทีหลังนะ แต่ที่สำคัญนะ บางคนถามมันติดวงเลี้ยวไหมนะ อันนี้ไม่ติดนะ ชนโช้คนี่คุณต้องย้ายเข้าข้างในนะ นี่เก้าก็ชนนะ นี่ก็ชน มันอยู่ในระยะที่ขยับได้ แต่ว่าสวิงมันสวย แต่ผมจะบอกอย่างนึงแต่ก่อนคือเราก็ไม่เคยได้นะ ยังไม่เคยมีตัวนี้ออกมา เราก็เห็นแม็กธรรมดาเราโอเคไง พอเราเห็นแบบนี้หน้ายางกว้างวงสวยแบบนี้ เรารู้สึกเอ้ย มันแมนอ่ะ มันแมนต้องอย่างเงี้ย มันแมนต้องอย่างเงี้ย มันใช่อ่ะ มันแมนอ่ะ แล้วปรับล้ม camber นิดนึง บางคนบอกหน้ายางกว้างมันจะวิ่ง แตะไปเยอะไหม มันไม่ได้เยอะฮะ กล้องลองมองลอดมาฮะ เห็นไหมฮะ ตรงเนี้ย พอสัมผัสพื้นแล้วมันปรับ camber ได้นะ เราอย่าไปงงเองฮะ เรื่องนี้ เพราะถ้ามันไม่ดีจริง หรือมันไม่เจ๋ง หรือมันจะไม่ work เนี่ย Speedline เขาไม่ออกมานะ เพราะเขาออกมาเนี่ยเขาขายไป worldwide ไปทั่วโลกอยู่แล้วนะ แต่ให้ดูเฉยๆ ไม่พอฮะ วันนี้ผมมี body ฮะ สองร้อย มิล จะมาสวมนะ กับรถคันนี้ดูนะ ว่าผลออกมาสวยงามแค่ไหน อย่างที่เขาร้องวู้ร้องว้าวนะ สวยแค่ไหน นี่นะฮะ ปกติเนี่ย อันนี้ผมก็พยายามปรับให้มันดีนะ คือเราไม่ได้แกล้งว่าฝั่งนี้ทำดีฝั่งนู้นดีเราก็ปรับให้มันดี มันจะมุดซุ้มนิดนึง เพราะเราตั้งตัว camber นะ ตัวตรงนี้หักเข้านิดนึงนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยเลี้ยวก็ไม่ติดนะ มันก็เลี้ยวได้ อันนี้ก็เลี้ยวได้ แต่ฝั่งเนี้ยเห็นไหมฮะ ผมจะกดลงแค่ไหนเนี่ย ความห่างของ body มันก็ยังจะเยอะอยู่ หรือว่ามันก็ยังหลบเข้าไปข้างใน นะฮะ แต่วันนี้เราใช้รุ่นนี้อยู่เราเห็นละ ถ้าใครอยากได้แบบ Speedline นะ เราจะสวยงามแค่ไหน นี่ปกติผมเล่นคุณเล่นใครเล่น worldwide ตัวใหม่ล่าสุด Speedline นี่ฮะ เป็นอย่างนี้ฮะ สองจุดสอง ล้อใหญ่เต็มซุ้ม เวลารถที่มันแบบเจ๋งๆเขาใช้อ่ะ Lamborghini Ferrari รถคันแพงๆหรูๆล้อใหญ่ๆเวลามันหมุนกลิ้งวงมันสวย นี่ฮะวงมันจะสวย อ๋อโอเคผมไปลากไปนิดนึง เดี๋ยวนะฮะ อ๋อติดฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะนี่ฮะ เห็นไหมฮะวงมันสวยมาก และที่สำคัญนะตัวนี้นะ ติดวงเลี้ยวไหมไม่ติดนะ ปกตินะเลี้ยวได้หลบเข้าไปพอดีสัมผัสนะหลังหลบเข้าไปพอดีสัมผัสนะจริงๆต้องขยับมาฝั่งนี้อีกนิดนึงนะเนี่ยฮะตรงกลาง center สวยมากคือผมเห็นแล้วผมเฮ้ย มันใช่อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกชัดๆนะเมื่อกี้ที่ลากพื้นคือผมพยายามหลบฝั่งนี้ body ลงมาจนแบบให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้แกล้งปรับสูงขึ้นนะผมก็กดลงมาจนต่ำสุดมันก็เลยลากพื้นไปเมื่อกี้นะ มันก็เป็นอย่างนี้ นี่ฮะที่เราเล่น แล้วนี่ฮะ Speed Line ตัดสินใจกันดูว่าสุดยอดแค่ไหนฮะ